สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวกันแบบไม่มีสปอยใดๆเลย โดยหนังที่เราไปดูกันมาก็คือ X-Men Age of Apocalypse นั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเมื่อไปดูมาแล้วเนี่ย รู้สึกค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยครับผมเมื่อเทียบกับภาคที่แล้ว X-Men Day of Future Past ซึ่งต้องบอกว่าทำมาได้สุดยอดหนังระดับโบแดงเลย ต้องบอกเลยว่าสมมุติภาคนั้นเนี่ยให้คะแนนไป 9 เต็ม 10 ภาคนี้คงเหลือสักแบบ 6.5 เต็ม 10 อะไรแบบนี้ครับผม แต่ถ้าว่าทำไมคะแนนมันถึงน้อยขนาดนี้ เรามาฟังเหตุผลต่างๆกันเลยดีกว่า อย่างที่เรารู้กันนะครับ ถ้าเป็นแฟน comic มาดูเนี่ย เขาจะนึกว่าแบบโอ้โห Apocalypse มันสุดยอดมากๆ มันเป็นสุดยอดตัวร้าย มันเป็นสุดยอด mutant แต่ถ้าว่าหนังทำออกมามันก็ดูเก่งครับผม มันดูสุดยอดตามที่มันบอกไว้เป๊ะทุกอย่างเลย มีพลังที่แบบไม่มี mutant คนไหนสู้ได้ แต่ถ้าว่าหนังนั้นกลับนำเสนอเรื่องราวต่างๆ มาได้ไม่ค่อยดีแล้วไม่ค่อยสมเหตุสมผลในบางประเด็น ซึ่งก็ไม่ค่อยบางอะครับ เยอะเลยครับ หลายประเด็นเลยดูไม่ค่อยสมเหตุสมผล แต่ถ้าว่าก็มีสมเหตุสมผลอยู่บ้าง และเรื่องที่อยากติมากๆเลยครับผมคือการโยงเหตุการณ์ต่างๆ การเล่าเรื่องเนี่ย การสลับช็อตไปมาซีนต่างๆ ไปมาเนี่ยทำได้ไม่สนุกเลยครับผม รู้สึกดูแล้วแบบมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันดูตรงๆ ไม่มีการบิดเบี้ยวใดๆเลยครับ เหมือนเราดูก็ปุ๊บเดาออกแล้วเรื่องอะไรออกมาเป็นยังไงอะไรแบบนี้ แล้วก็มีตัวละครที่แบบไร้ความจำเป็นอ่ะ ไม่มีก็ได้อะไรแบบเนี้ย มีมาประดับเล่นๆเฉยๆให้มันแบบดูเยอะ แล้วมันก็จะดูเยอะเกินดูแบบคนที่จะโฟกัสไม่ถูกจุดครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้ไม่ค่อยประทับใจนะครับ แต่ถ้าว่านะครับผมจะมาว่าเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้ บอกข้อดีกันบ้างก็แล้วกันข้อดีก็พอมีอยู่ครับผมไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไม่ได้แย่ขนาด Fantastic Four ที่หาอะไรดีไม่ได้เลย ไอ้เรื่องนี้ก็ยังมีดีอยู่ครับผมการออกแบบตัวละครชุดตัวละครต่างๆ นักแสดงต่างๆ ก็ดูโอเคครับผมเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็ทำออกมาได้ดี และเหตุที่ว่าเนี่ยหนังเรื่องนี้อาจจะเล่าเรื่องได้ไม่ค่อยดีคงเพราะเขาต้องโฟกัสไปกับประเด็นที่ว่าภาคนี้เหมือนเป็นภาคปูทางใหม่เป็นภาคเปิดจักรวาล X-Men อันใหม่ครับผมเหมือนว่าเป็นการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ ซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับพวกสมาชิก X-Men รุ่นใหม่ๆนั้น ก็จะยังไม่เก่งมากครับยังควบคุมพลังกันไม่ค่อยได้ แต่ทว่าดันเจอวายร้ายแบบบรมเทพอะเจอ Apocalypse อย่างเงี้ยซึ่งหนังนั้นก็ต้องทำออกมาให้มันพอสมเหตุสมผลครับแต่ทว่าความ make sense ในหนังเรื่องนี้นั้น หาค่อนข้างยากครับหากคุณอ่าน comic มาบ่อยๆเนี่ยแล้วก็มีการแบบพูดโยงๆถึงภาคต่อไปแอบมี Easter egg ปนๆถึงภาคต่อไป เหมือนเป็นการปูทางไปในตัว ซึ่งแบบคนที่อ่าน comic อยู่แล้วก็จะอ๋อไอ้นี่มันจะมาภาคต่อไปนะ ไอ้นู่นมันจะมาในภาคต่อไปอะไรอย่างนี้ ส่วนคนที่หวังว่าจะดูวูล์ฟเวอรีนเนี่ยต้องบอกเลยครับผม มึงอย่าไปดูเลย มันออกมาแป๊บเดียวจริงๆครับผม มันแบบไม่ได้มีส่วนกับเนื้อเรื่องของภาคนี้เลยอ่ะ ออกมาประดับฉากให้ว่าเหมือน X-Men เนี่ยยังมีวูล์ฟเวอรีนอยู่นะ วูล์ฟเวอรีนยังไม่หายไปไหนยังพอมีอยู่อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันไม่มีอะไรเกี่ยวกับวูล์ฟเวอรีนเลยในภาคนี้ แต่ภาคต่อๆไปนั้นอาจจะมีครับผม ซึ่งไม่อาจจะผมว่ามีแน่นอนเลย ซึ่งเราจะมาพูดกันในคลิปที่ว่าเป็นคลิปพูดคุยหลังดูหนังนะครับ จะเป็นคลิป spoil เรื่องราวต่างๆ เปิดเผย Easter egg ต่างๆ อันนั้นค่อยคุยกันในคลิปนั้นนะครับ อันนี้รีวิวสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู และอยากไปดูก็จะแบบคิดว่าเนี่ยจะไปดูดีไหมดูคลิปนี้เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับแต่ถ้าว่าถึงยังไงผมก็ยังอยากให้ไปดูอยู่ดีครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีเนื้อเรื่องต่อเป็นตัวละครแยกภาคใหม่ออกมาเนี่ยถ้าไม่ดูภาคนี้มาก็จะดูไม่รู้เรื่องครับผมแบบทำไมจู่ๆชาวเซเวียจากพี่ผมถึงหัวล้านได้อะไรแบบนี้เขาก็จะไม่รู้เรื่องครับแบบเพราะฉะนั้นจงไปดูเถอะมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ก็แบบไม่ได้ดีขนาดที่เราหวังกันไว้แต่ถ้าว่าดูไปก็ไม่เสียหายครับไม่ได้เปลืองค่าตั๋วขนาดนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับผมเพราะฉะนั้นไปดูซะนะจะได้รู้เรื่องแล้วหากใครดูแล้วก็ลองมาวิจารณ์กันได้นะครับผมว่าควรไปดูหรือไม่ไปดูแต่คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับผมขอเลยได้โปรดเลยอย่าสปอยเลยครับผมคนที่ยังไม่ได้ดูเขาจะไม่สนุกเอาถ้าแบบอ่านคอมเมนต์ปุ๊บไอ้นี่มันมาสปอยอีกแล้วกูจะดูว่าแบบมึงจะให้ว่าน่าดูหรือไม่น่าดูมึงสปอยเขาหมดเลยมันก็จะไม่สนุกครับผมเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือด้วยหยุดสปอยในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ขอแบบไร้สปอย 100% เลยขอบคุณมากนะครับผมและวันนี้ก็จบการรีวิวลงแล้วสำหรับหนังเรื่องนี้นั้นคะแนนก็ให้ไว้ชัดเจนที่ 6.5 เต็ม 10 นะครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอีกก็บอกกันมาได้อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ